ฮัลโหลเอวีวันวีลคัมทูมาซาแนลก็สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมิตรสายเบิร์สุกูสุคนมาว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่แดนไกลถึงสหรัฐอเมริกาพี่น้องมือนี้มาพบกับซองบบาเสงบึงทะเลอีกแล้วพี่น้องบบาวเสงบึงทะเลอยู่ทีหนาขันหินเด้อพี่น้องเด้ออันผาลงท่งลงท่ามันนี้พามหาป่ากินป่าอยู่น้องใหญ่เ้อพี่น้องให้น้องระดับตำนานเทยงระดับตำนานพี่น้องบบาวเสงที่ผามาบึงเทยงนาะเท่งหนาเพื่อนเนาะที่ว่าเบิร มมเมื่อันเมือเมืองพลานใส่ก็จะมีเทงหนาเทงเดียวหลังหลักปักใหญ่พี่น้องที่ว่าเบสิ่งอยากพานำพาเบิ่งนี่เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้มันหาเบิ่องยากพี่น้องที่ว่าสร้างโดยไม้เนาะโดยไม่แล้วก็เป็นหลังที่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแต่ว่าเพื่อนก็สร้างกับแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องแต่ยังบบแล้วเสร็จเนาะยังบบแล้วโดยการเวลาอยังกับกับโมหูเนะาะเพราะว่าแต่ว่าแต่ว่าสำหรับเบสงมีสุดยอดเลยนะพี่น้อง <c oughs> สะอ้อนแห้งนะพี่น้องเนะาะก่อนสิไปติดตามบึงนะพี่น้องเบาเสียงขอฝากซองหน่อยเด้อพี่น้องเดอ้อฝากซอง y o YouTube เนอะของเบาเสียงนี้เบาเสียงบึงทะเลเนาะพี่น้องเนาะฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด s u b s ไ r i b e ในน้องพี่น้องเนาะแล้วก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเดอ้อทานใดที่ว่าอยากเว้าอยากแอนอยากล่มกับเบาเสียงเรื่องใดเนาะอันปิชมเบาเสียงได้เพื่อเป็นทิศทางให้เบาเสียงนี้ทำคลิปทำวิดีโอต่อไปเนะาะฝากให้ซองของเบาเสียงนี้ให้ ให้ให้ให้ก้าวไปข้างหน้าเนาะพี่น้องนอมาฮแมแหงฮมใจซอยเหลือบาเสียงเด้อพี่น้องเนาะเนาะเพื่อว่าทำอันทำผลประโยชน์ให้แก่สังคมเนาะพี่น้องเนาะบอแล้วบอเสียงกับสีผ้าไปหาอันเจ้าของเจ้าของอันอันอันเถียงพี่น้องพี่น้องว่าเป็นไผ่แม่นผู้ใรคือชิมีเสียงหนาบัาไงแทพี่น้องเนาะน้องปลากับบังไงปลาก็ลายพี่น้องมือดีบอเสียงสีผ้ามันกินเนาะค้อผ้าค้นฝนบระยานเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะ กายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือนี่นะพี่น้องเนาะบอสเซียาหมาบงทีมงานของบอเซงได้นี่ได้นัดกันออกมามาลงน่องป่าเนาะเนาะกับตามมาสบายดีท่านผู้ชมไงอันนี้ครูอันอาจารย์นั้นดวงใจเนาะนี่เนาะอันนี้คือหน้าที่ไม่หน้าที่จัดจดสบายดีจัดจดเนาะ อันนี้กับบาบึงทะเลมาใหม่มาหน้อยอาสบายดีมาหน้อยด้วยสบายดีอันนี้คือกาซีเข้าไปหาเจ้าของคนเนาะแต่ว่าเจ้าพันเป็นคนตําหนักอาสบายดีนี่นี่อันนี้พี่น้องบาสเซีงเขาบอกก่อดซิมงานบอเซีงสมัยอันที่บวะถึงนั้นแต่ยำแรงนะครับใครเห็นผ่านผ่านช่องบอสเซี่งเพราะจำได้พี่น้องเพราะทีมงานเดียวเนาะสมัยนั้นไปหาอันอัน อันแบบว่าไปหาจากใดดีเนาะจกดินทมดินอ่านคุ้นดินให้อ่านพี่น้องอันยามแรกอามแรกมี่ก็จะเจอเดกันใหม่เด้อเดินหนอพี่น้องเนาออันนี้คือเจ้าของเสียงหนาแล้วก็เจ้าของน้องบักแต่งอะ่ะพี่น้องเจ้าของอันเพิ่นหบ่าวเสี่งสิพาขึ้นไปเบื้องเทิงหนาเบื้องลีเบื้องตอนเบื้องหลายหลายอย่างพี่น้องทางด้านการเกษตรคืออันบ่าวเสิยงว่าเบื้องต้นแล้วพี่น้องเนาอกากา คอนเวลาแล้วก็คือโมเสกวอล์พเพิ่นเป็นต้นแบบเน ot, าะก็ค่อนข้างแบบสมบูรณ์แบบไปเลยพี่น้องก็สมบูรณ์เลยแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็นได้ได,ได้ได้การยอมรับมาหลายๆหลายๆทางเลยพี่น้องนะโอเคเนาะพี่น,านา้องเนาะอืมฝุ่นดดเลยเลยพี่น้องนะโอเคเนาะอาหานนั้นซื้อจังได้เนาะ ของที่พิกลปองว่าขอได้ไหมอะไรบงเนาะจับเบ็ดกองอย่างเนาะโอ้ยเปิดกลองเน็บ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 เซื้อแล้วเนาะเน็บเซื้อลดโอเคมื้อนี้อันบาพิงปองที่มาเบาเสียงนี่ขอมาส่งพาพี่น้องมาสมเ่งเสียงหน้าแล้วก็การเป็นอยู่ของของบ้านเนาะของหนาวนี่แหละเพราะว่าการเป็นอยู่แบบบ้านบ้านบ้านเนาะของหนาวนีแหละ สนใจเทิงไงนี่แล้วบาเสียงนี่ก็มาแล้วก็ยังบัทันันเห็นเทิงหน้าเจ้ากระคักงตือนๆนะนี่จะไปกายมากายแต่พี่น้องพี่น้องยังเห็นเนาะเทิงหน้าซาลือพาพาขึ้นไปส้มเป็นคอนตาได้บอกได้ได้โอเคไปนำพาเลยเจ้า่าหลอกก่อนเลากก่อนทรุมก่อนเป็นได้แบบเลาะเบิ่งก่อนบอกขึ้นถึงหนึงนะเบิ่งแถวเนาะเอากะได้ได้ไปไปแล้วเจ้าพาไปไปเอโอเคเนาะนํำกันไปนี่คือหัว อ้อมเพื่นอนภาษาาบ้านเนาหาโฮอ้อมเท่งไม่พิถีพนถันกับจว๊บเท่งือเหืนก็แม่นแต่ว่าสำหรับบาสซิงนีสซคําโม่เท่งเราอันหื่นเพื่อนก็อยู่ปัจจุบ้านเพื่อนหรบ้านเดี๋ยวนี้บ้านเป็นเท่งหนาเนาะนี่ครับเป็นเพื่อนภาษาบ้านเขาเอื้นสองชั้นอส่วนลายเขาเจ้าเอื้นสามชั้นสามชั้นหนึ่งหนองนึ่งหนนชั้นชั้นปูนด้ยซั่นปูนเสาปูน นี่กับสองกับสามคือโปรเซิงวอล์มต้นบนบรแม่นเฮื่นเปจะพองบนเราหื่นเราสลายเขาเอึดทิ้งหนาเนี่ยนี่พี่น้องสามสั้นกันเลยทิงหนาสามสั้นเนาะอยู่ประมาณหุ่มหลักไปเนาะก็อยู่ประมาณนี้เฮื่นกับสร้างกับด้ประมาณอันนี้คืออ่าสาปีได้แล้วกำลังเริ่มสร้างแต่โปเซิงวอล์มต้นพี่น้องเริ่มสร้างแต่ปี2003นี่กือปี2 0ง3ันสองสาแต่หาก็ได้ไปประมาณ80ดสเปอร์เซ็นต์โอเคเนาะประมาณนี้พี่น้องเพ่น เพื่นปลูกเองทั้งนั้นเลยทีเดียวคือเบาเสียงวัวบรงต้นใช้สมัยเบาเสียงยังน้อยๆบบาเสียงคือมาถางให้เพื่นได้ตรงนี้ได้มันยังบ่มีต้นไม้ยังเลยมีแต่เป็ดป่าหกได้พี่น้องแถวนี้ได้อันนี้เรื่องจริงเดี๋พี่น้องเด้อน้องพี่น้องคำฟ้าคือฝนมันกลางต้มหั่นหมูคนนั้นน้องสาวกำลังต้มหั่นหมูอยู่อันนี้น้องน้องสาวเจ้าของคนนี้อยู่นั่นแหละ ห้มูห้มูต้มต้มหมูนี่ไรสบายดีเฮ็นยังนี่ต้มห้ามูโอ้ต้มบอลให้มูเ้อพี่น้องขอเบิ่งบอลบอเนาะนี่โอ้มันมันอันเป็นหมาอันนั้นนะคือหมาอันมาคุกหน้อพน่ดนอง นี่เป็นอาหารหมูอันนี้เป็นขอกไก่เพืนอว่าเนาะขอกไก่เนาะขอไก่ขอกไก่อันนั้นก็ขอกเป็ดขอไก่ขอกเป็ดขอกไก่แม่นมาเลยนะพี่น้องนะคือเบาเซียงว่าอันนี้คือเป็นต้นแบบของการเกษตรนะพี่น้องอืมกระตุกมาเป็นรุ่นรุ่นรุ่นลูกพื่น้องพี่น้องเนาะกระหูจักกระดิบไปทางพุ่นกับเครื่องปลูกเครื่องกระบน้นอยนะพี่น้องแต่ว่ามันกะเริ่มตายเป็นต้นมะนาวเน่นะเนาะแม่นแหละต้นบางนาวิ้ยเสียดายเนี่ตายเนาะ ไปไปอ่ะอันนี้เป็นข่าวข้วเด้อพี่น้องเด้อะมาเนี้ยเสีขึ้นไปท่าลิวีอยู่บังเฮือนบ่านี้อ๋อนี่คือการบังเฮือนขึ้นยื้อเทงหน้าเรือเฮือนกันแม่นเออเทงหน้าเรื่อเฮือนแต่ว่าเอาตัวเนี้ยแต่ว่าขอว่าก็ได้เฮือนนี่กันบริเวณเฮือนของข้าพเจ้าเราเป็นเฮือนที่พ่อสร้างขึ้นมาของของพ่อพ่อสร้างขึ้นมาแต่เมื่อนี้พ่อบม่ได้อยู่นะแต่ว่าบริษัทก็มาขอถ่ายวิดีโอเอาข้าพเจ้าก็เลยอนุญาตให้เราถ่ายเอาไปนำทางขึ้น เงื่อนนี้ตกอยู่ประมาณ40กว่าเสาอ้พี่น้องสี่สิบเสาสี่สิบกว่าพี่น้องคือว่า <40 S 1> สาี่สิบกว่าเสาข้งลุ่มนี่คือเป็นเป็นเสาสีมังค์ตรงนั้นเป็นส,สิมังค์พี่น้องด่าอันไหนนี่เนาะนู้พี่น้องแตงแทงน้ำเปนไพี่น้องเนี่ย แห่งน้ำฝนเก็บน้ำฝนไว้ใส่พี่น้องเกาะกสีผักพี่น้องสีมันเซิรเลยได้เซิรเลยได้ทางในเนาะกาดติดตามไปทำกันนี่แล้วพี่น้องนี่ทางขึ้นมาโว้ะะไรทางขึ้นการนี่คือพี่น้องไม่พี่น้องมาแล้วอันนี้ไม่ยังอันนี้ไม่ยาง แป้นไม่ย่างสีเอาขึ้นมาเห็ดแป้นพาและเหือดมอเแล้วใส่ไม่หยางมาสองกกเมื่ไงได้แป้นสองร้อยปลายก็ชี้หมาสางต่ออีก้ะพี่น้องนะมาสางต่อพอสางขึ้นมาแต่พ่อก็ยังอยู่กำกันได้ทุกมือเนี่ยแต่มื่อนี้เราไม่อยู่พ่อพ่อไ่อยู่เนาะอันนี้พี่น้องแป้นนี่พอสิ่สิใช้เบิ่งหน้านี่สี่สิบสี่สิบกว่าห้าสิบประมาณนี้แหละสี่ห้าสิบแป้นนี่ไม่ยังนี่ ไม่ย่างก็มีโอเน้ไม่ย่างแล้วก็ไม่เพาะโอ้ไม่ย่างไม่พอกแล้วก็ไม่จิกไม่หั่นก็มีหั่นถึงเพื่อนครบสุดนี่เนาะนี่ชั้นที่สองเนาะผ่านขึ้นมาอันนี้ชั้นที่สองพี่น้องเลยการผลผนประดับประดาแบบอันพี่น้องคือคิดคือการบรสิงบริสิงสนใจจุดหนึ่งเลยพี่น้องเลย สนใจวันวาเขามีนพินอันแบบคนคนตะกีนเนี่อันนี้สําหรับสําหรับเบาซิงความหู้บาีิงที่หูมาเลยพี่น้องสำหรับคนตะกี้เนาะถ้าควายตัวใดเป็นควายขออควายเข้าเพราะคนตะกีนเน้นการทรัพย์สมบัตินนเน้นน้ำสั์เนาะควายคาย้กควายเข้าแล้วเพิ่นเสียเอาเขาฮนหลังจากตายไปแล้วเอาเขามาไวเ้เลยพี่น้องเนาเพราะว่าเชื่อถือว่า ขวายต่อไปรุ่นต่อไปในทะี่เผยแผ่พี่น้องสีเลี้ยงใหญ่เลยสะดวกสบายถ้าควายกกขวายเข้ารักษาไว้เป็นเขาแต่ว่ามันก็มีเอกลักษณ์อยู่นะพี่น้องอันนี้เป็นความเซื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเนาะอันนี้การนี้กัสำหรับท่านที่บูเซอร์กับขอบอสเซงขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะอะอีกอย่างท่าความหูที่ว่าบอสเซงส่งออกไปผิดผลาดกับขอโทษอีกทีหนึ่งนะพี่น้องนะเอนาะเนาะก็ดี อันนี้บูแม่เขาควายหรือเป็นจีบเขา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 ผ่านตัวนี้เขาผ่านเขากวางนี่แหละคล้ายคือเขายืนกับบูแม่เนาะเขากวางหรือเขาผ่านประมาณนี้เลยอเคยได้มาหลายปีแล้วพอเคยเอามาพอพ่อคนสมัยของพ่อคนสมัยของพ่อคนน้องบูแม่ที่เขาเศร้าก็ไปยีละบอกแต่เกิดหลังนี้เกิดเขาอันนี้อันพี่น้อง ชูมือนี่ได้เบิ่งแต่เขาเนี่ยพี่น้องโดยเฉพาะเราแต่บางสิ่งนี่ก็อยากให้หลายๆหน่วยงานเนาะจางให้โดยเฉพาะพ่อแม่ประชาชนเฮาให้พากันอนุรักษ์รักษาไว้นะพี่น้องเนาะไว้ให้คนหลังเบิ่งเนาะอีกจุดนึงมีพี่น้องเสานี่พี่น้องเสานี่ก็เสาไม้เสาเหลี่ยมแปดเรียมเนาะสองสี่หัวแปดเหลี่ยมแปดเรียมก็เนาะอันนี้เป็นไม้ประดงนะพี่น้องนะตัวนี้ตัวนี้ พี่ไม่ประดงดิโอ้าไม่แดงเนาะอันนี้ไม่ประดง้ะพี่น้องนะเสาไม่ประดงอานว่าเสกสิขยายความแบบที่บางทานเนาะเอฟซีบางคนหรือพี่น้องบางคนที่บูชาคาว่าไม่ประดงเนาะไม่ประดงจัดอยู่ไม่ประเภทที่ว่าเป็นเป็นราคาสูงเป็นในเศรษฐกิจสูงไม่ประดงหมายความว่าคล้ายๆคือกับไม่ดูเนาะพี่น้องเนาะราคาสูสีกันเลยพี่น้องอันไม่ไม่ประดง แต่บอซัมไม้กัย um. ุงเนาะแต่ผมอยาเข้าใจพิดเดอรพี่น้องบมไม่เป็นกัญยุงด้วนี่เลยเป็นไม้ประดงเนาะเป็นไม้ที er ่ว่าเนื้อแข็งเนื้อแน่นเนาะอันของทองตลาดเป็นต้องการเนาะแต่ว่าอันนี้ค่ะคือสีตรงตลาดกระแหงที่ต้องการใหญ่แล้วพี่น้องแต่ว่าเป็นไปอะไรเป็นเสาไปเลยเศรษฐกิจไม้มันลายแล้ยไม้เสาเหือดไว้อนุรักษ์ไวม่อนสมัยแต่ก่อนคนตีน้องเนาะ่น้องมา เดี๋ยวว่าเพ็่นหลังนี้สร้างขึ้นมาเสาก็ไปยี่หน่อยเสาไปยี่แหละชั้นที่สองเนาะอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งขึ้นทางไหนบ้านนี้ไปทางไหนพักก่อนแล้วก่อนโอเคโอเคน้องอ่าเบิ่งชั้นที่สองแล้วเนาะบ้านนี้สิสีพาขึ้นชั้นที่สามชั้นสุดท้ายแต่ว่าบ้านมีเนาะบอกสิว่าบ้านนี้เด็กพี่น้องแต่ว่าบ้านมีโค้งคันได้ขึ้นเพราะว่าเพื่อนบ้านแล้วชั้นถึงบ้าน บอลทันแล้วนะยังขึ้นตามพายังปีนขึ้นมาบอนมีโคนงใดอันนี้ผาพี่นไม่ยังนี่อันนี้เปล่าพาในคืออันนี้มีแต่ไม่แข็นทั้งหมดเลยไม่แข็งอันนี้พี่น้องบอลซิงชีว่าแบบชี้เลยพี่น้องคำว่าไม่แข็นนี่เนาะทางฝั่งไทยเอฟซีบอลซีงทางบอสไนแอติบอกเข้าใจคำว่าไม่แข็นเนาะไม่แข็นภาษาลาวเฮานี้ถ้าเป็นภาษาอันทางฝั่งฝั่งไทยเนาะสีเอิญไม่ตะเคียนไม่ตะเคียนทองเนาะ ไม่ตะเคียนทองอันนี้อันเดียวกันกับไม่แขนไม่แขนทองบานบานอันบานอันวางฝั่งหลาวของอม่นเนาะไม่แขนหรือว่าไม่ตะเคียนทองอันเดียวกันคือว่ามุดทางหลังนี้ฝาสําหรับฝาเนาะสิเป็นไม่ตะเคียนทองหมดเลยได้พี่น้องได้ทิ้งนาเพื่อนนี่เนาะทิ้งนาเพื่อนบิ่งบเสเยงสิบห้าผ่ายหเบิ่งมีนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นไม่ไม่ตะเคียนเลยได้พี่น้องเป็นไม่ตะเคียนเนาะถ้าถ้าอันเป็นเสาเสานี่บ่มีเนาะไม่ตะเคียนเนาะ ่มมีเนาะเบาเนาะเป็นไม่ตะเคียนมาได้พี่น้องหรือว่าเป็นไม่แข็งไม่แข็งทองไม่แข็งทองหรือไม่แข็งแท้เลยพี่น้องเะนี่เนาะคนเอามามามาเห็ดมดบดทางหลังอยู่ได้พี่น้องได้ตามตามเจ้าของคนเ้าสำหรับแปนพื้นเนี่ยก็สีเมีนไม่ยากไม่จิกแปนพื้นเพื่อนตัวใหญ่แต่แท้นี้ตัวอยู่นี่ะมีแต่ไปจิกไม่หั่งแล้วก็ไม่แดงล้วนๆเลยโอ้นี่เนาะแมนอะไรเมนๆมนตามแปนพื้นเพื่อนทุกอย่างเลย จะพกเขือนลังนี่มีแต่แป้นไม้ไม่แดงไม้จิกไม้ห่างรุนล้วนมีแต่ไม้แก่เลยเลยโอเคเนาะอ๋อมาได้ขึ้นขึ้นสั้นสามนะคือเข้ามาเบิ่งเลยคือเจ้าของคนฟองเลยพี่น้องแต่นี่มันเป็นห้องเก่าเนาะไม่ได้ค่อยเข้ามาอยู่ไม่ได้ซ้ำมันก็เลยเป็นหกอยู่แบบนี้ว่ะมันเป็นไม่ได้ค่อยเข้ามาโอเคคนใดคือคนฟ้าเบิ่งต้นบอสเองนี่ก็จะเห็นวิวมุมกว้างสีผาสีผาขึ้นไปเบิ่งอะไรพี่น้องเนาะไปปีนไหมโอเคเดี๋ยวปีนขึ้นไปเดยเดี๋ จังสั้นเลยพี่น้องเนาะบอลเซียงกรชิบปีนไปนี่ยแหละพี่น้องแต่ปกติบอลเราบอลขึ้นเนาะแต่ว่าบอลเซียงอยากได้วิวเนาะอนุญาตโอเคเนาะพี่น้องเนาะย่องนี่หุ่นถางขึ้นเพิ่นยังบอลแล้วเนาะขึ้นบอลแล้วกระิเป็นขันใดขึ้นมานี่แหละพี่น้องขึ้นมาขึ้นไปสูิบมานี่ยกว่านี่บอลเสียงใช้เบิ่งดลีเบิ่งแบบอันให้พี่น้องเห็นแบบวิวที่ว่าขึ้นมาในจุดที่สูงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่อ่อางเก็บน้ำใส่สำหรับขัวเพือนอ่างเก็บน้ำเพื่อนนี่ก็ส,ส,ส,สีจะเป็นสองสั้นปิดสองสั้นเลยพี่น้องเก็บน้ำสำหรับรัวเพือนเพื่อนเก็บเก็บน้ำไว้ใช้เนี่ยนคือหลังนี่แหละพี่น้องแล้วก็ว่อง่ายทำใช้แล้วก็ทำการเกษตรอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะซีอยู่ประมาณนี้แหละน้ำส่งมาจากหลังคาลก็ลงความคิดนี้เยี่ยมเลยพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องออ เนาะทำอันแบบว่าสร้างขึ้นมาโดยอันโดยเห่อละแห่งโดยคิดปัญญาของเพิ่นล้นล้นเลยแบบภาษาอังเว้าอะไรเน่ยเราไม่สร้างเองโดยเฉพาะสร้างเองเพิ่นเพิ่นบูมีคำว่าจ้างสร้างมาแต่สายออกแบบสร้างสร้างด้วยตัวเองแล้วก็ไม่คอกนอกคอกตาเพิ่นไปหามาเองเลยพี่น้องนลยสมัยรถไถใหญ่คือภาษาอังเฤษว่าเบิ้งต้นเพิ่นเอามาเลยพี่น้องนลยแหละ กาอยู่ทึ่งนี่ก็ยังไม่ไม่ตะเขียนคือเก่ามันเป็นเศษหรือนี่แม่นไม่แค่นคือเก่าเก่าไม่แค่นี่นี่นี่เสานี่พี่น้องไม้ประดงเราเป็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่แม่แหละไม้ประดงเสาไม้ประดงแหละนี่พี่น้องเอ้ยราคาเดียวกับมันไม่ดูเด้สามเสาเนี่ยประมาณหกเมตรห้เจ็ดเมตรในเหืนอะไรเจ็ดเมตรพี่น้องแม่เตัวนี้ก็ตัวแจนี่ไหมพามาบึ่งตัวนี้นี่ก็ไม้ประดงนี่ไม้ประดงเลยล้วนๆสดสด ตัวนี้โอ้อันนี้แก่นพี่น้องแก่นชดเลยไม่ไม่ผัดงแก่นไม่ระดงเลยเสานี่เนาะพี่น้องเาแต่ว่าเป็นเสาสี่เล่ยมเลยสี่เลี่ยมหน้าสิบแปดพี่น้องอันสิบแปดคูณสิบแปดเนาะยาวแต่ลุ่มขึ้นถึงอยู่ประมาณเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรเด้อพี่น้องแต่แต่ลุ่มผมเลยคือแต่สันลุ่มผมเลขึ้นมาพี่น้องอันนี้แก่นไม่ระดงเลยล้นเลยพี่น้องชูมือนี่สำหรับอันบรรนอกของนาของพ่อพี่ให้เบิ้งเลยได้พี่น้องได้เนี่ย ว่าสุดทั้งถึงนี่ยังบุมียังแล้วพอจะได้ประมาณนี้แหละทั้งถึงแล้วบดแล้วยังทั้งถึงได้อยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอยู่นี่ก็มีไม้เส้นที่ว่าเสียขึ้นมาเห็ดไม้เส้นผาเสียข้าวผาปีนี้แหละโอ้อันนี้เนาะแม่อะไรโอ้สีลงสีลงสียข้าวฟาสีขึ้นมาเห็ดมันแล้วสันถึงปีนี้โอ้หมดสีเห็ดหมดแล้วสันถึงแต่อยู่รุปมันเป็นแป้นฟ้าตัวนี้เป็นไม้เส้นฟ้าก็เนาะพี่น้องบอสเซียง ท่ารุ่นท so like. well, hey, no. ่าเบิ่งเพลิดเหมือนแล้วกับบอเซีงที่มานี่วิวเมืนพี่น้องเบิ่งอีกทหนึงนะพี่น้องนะสนใจแห้งคือบอเซงมามาหอนพี่น้องพี่น้องนี้กะเป็นวิวทีว่าเบิ่งอองนอกแบบเห็นธรรมศาสตร์กว้างๆเลยอยู่นี่มันแบบมีน้องมีกลางหน้าเบิ่งไกลๆได้ทั่วมาเลยอยู่นี่เป็นวิวสูงกว่ายู่เหินแล้วนี่ก็เป็นเอ่าเป็นบ่อนมันสูงอยู่แล้วก็เลยเห็นได้ทุละได้หลายๆด้าน ลองเบิึงลองเบิึงใช้มือกองเอ้าวเก้าเบิึงพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือน้องป่าเพิ่นคือบ่เซียงวเบึงต้นพี่น้องเนาะน้องนี่ตั้งแต่พุ่นพี่น้องพุ่นนี่เลยมือไปไกลพี่เนี่ยพี่น้องมาพี่แล้วแบบว่าป๊ ควคิดบทเสียงจะให้มีการแข่งเอือดในน้องกีเด้โอ้แข่งได้ไรตั้งสนามแข่งโอเคอยู่งไรอันหนึ่งผ่านนะพี่น้องก็สิบสองไปสิบห้าได้ยุบความยาวก็จะอยู่ประมาณสองใบแม่ห้าบาแล้วกับพี่น้องอกแข่งเหือได้ยุบน่อยนึงน้องโบพนันตังพุ่นน้องมนยำยำมันยำหน้าเฮ็ดบนนายำแรงเฮ็ดหน้าแสงโอ้เฮ็ดหน้าแสงหรือหนาหน้าปังน้อง ป้าถูกเนาะพุ่น้องเนาะคุณเนี่เถียงมีเถียงอยู่หลังนึงอยู่นี่เถียงอยู่หลังนึงอีกไดก็เถียงกันก็ทาว่าบันไดทานเนาะทีที่บ่อเสียงจะขยายความไปทีพี่น้องที่บ่อเสียงดึงกองเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็คือว่าเป็นเส้นทางอันเมื่อก่อนเนาะพี่น้องเป็นทางเกนนะนะพี่น้องเนาะเวลาทางบุญจีวงใหญ่เบุญกระิคิดอ่องเนาะที่อันอันอันทางเกณฑ์ไปหน้าแม่พี่น้องเอ้ยนี่เราผ่านหนักขันหินไปนี่ก็คือนี่แหละนากองในคลิปบ่อเสียงนี่านี้พี่น้องเนาะ ทานสีรูปหน่อยทานเข็มแต่ปัจจุบันปรับปรุงมาไหมเป็นคันนอนปัจจุบันนี่ก็เป็นเป็นเป็นแบบปวแปลงมาเป็นแบบอันอันธมากินเนาะเป็นเศรษฐกิจไปแล้วเนาะเมื่อก่อนทุกแถวหน้ากับโบอันับเป็นหน้าเก่าโบลายเนาะไปเ้างหน้ากับป้าเนาะตามวเงินภาษีจ้ำได้ไหมแน่แหละจูมือนี่เป็นระหู้โญ่คือว่าภาษีม้าโอนนั่นเนาะแย่งเป็นเศรษฐกิจไปแล้วกับภาวะการเป็นอยู่มันก็แตกต่างกันไปกับเมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีเนี่ยพี่น้องมีไหมครับอบคุณคมีน้องน้องน้องนอโอ้พี่นอ้องสมมติว่าขึ้นมานั่งลินหรือนั่งสมบรรยากาศอยู่ถึงเย็นเย็นเนี่ยพี่น้องนเอนาะหมอเจาะเหรอเนาะโอ้มักแห้งเลยพี่น้องเลยโดยเฉพาะว่าอันนี้สั้นทีสามเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าท้ายตเ,าเรื่องหลังขาอันนี้ก็บเป็น,เป,น,เ,ปน,เ,ปนเป็นกระเบิร์กหลังคาหมุนด้วยกระเบิร์กหลังขงเนาะกับเบิร์กในหลังคาอันนี้ครับ พอเสีงสิพามามาเบิ่งด้านนี้เด็กพี่น้องนี่นก๊กคือเสียงว่าวที่ว่าต้นไม้ทุกสนิดเลยนั่นที่ว่าเห็นขึ้นมานี่เพิ่นสร้างขึ้นมาเองเพิ่นปลูกด้วยมือเพิ่นเองตั้งแต่เพิ่อนออกมาขยับขยายนอกสินทานหรือแถวนี้เด้กพี่น้องได้ เพราะว่าเมื่อก่อนมันโหคกคือบ่เสียงวาแล้วออกมาจางบ่เสียงก็เป็นเดึกงน้อยเป็นผู้บ่าวสลิปสลแล้ะช่วงนั้นเนาะเราเมาจางก็มือเทไรปับเปิงช่วงนั้นอันบ่เสียงได้เทเรนนอพันหนึ่งบ่หรือหาลอยลวต่อมือเนาะพอคพนนี้จางได้บ่อเสียงก็เห็นอยู่บ 4, ่สี่บห้าในช่วงนั้นพี่น้องเอ้บ่เสียงมาเยอะเลยนี่เอาโอเคพี่น้องย่างบานี่ได้เบิ่งเพียงหนาเป็นลแล้วเนาะ การอย่างอีกขั้นตอนหนึ่งคือสีลมเอาปลายน้องใหญ่เนี่ยพี่น้องพี่น้องน้องใหญ่เกรียนนี่ยเราพี่น้องเนาะการอะไรก็เบาเส้ยงการสิไปถ่ายบึ่งอันอันโขคามนาแม่เนาะเพราะว่าทานที่ว่าอันติดตามซองเบาเส้ยงอยู่เมืองใหญ่นะเพื่ออยากเห็นเนาะเพื่ออยากเพื่ออยากเห็นอดีตเก่าเพื่อนเนาะเคยย่างออกหน้าใจโขแผ่นเดียวนะพี่น้องแต่แต่ชูมือนี่หลายแผ่นเลยนะพี่น้อง้การโอเคติดตามน้ำเบาเส้ยงต่อไปพี่น้อง กเนพี hehe, ่น้องกะจบสิ้นที่เราเปลียงผ่าที่เบ่งเงินเบ่งเงินเทียงหนาเนาะพี่น้องเนาะก็ก่อนจบนี่เเสียงขอฝากซ่องอีกทีหนึ่งนพี่น้องเนาะเข้าไปกดอันติดตามให้กำลังใจเสลีงเนะพี่น้องเนาะก็ขอบุญขอบุณหลายบรรดาท่านที่เข้ามาสุ่มคลิปของเปลียนนี่ด้ยบริเลนไปใส่นพี่น้องเนาะก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีหีนพี่น้องเนาะเดินทางให้ระวัดสีภาพเด้อพี่น้องเดินนพี่น้องเนาะก็ชี่อยู่ประมาณนี้อยู่ที่เสียงหนาพนพี่น้องเนาะก สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง